ทำไมหลวงตาถึงเน้นเรื่องเมตตา
โอ้ตัว ทั้งเมตตาตัวเองได้นะ มันเมตตาคนทั้งโลกได้นะฮะ
ครับ
โพธิสัตว์เนี่ย ท่านเมตตา สัตว์มากกว่าตัวท่านเองนะฮะ
ครับ
ถ้าโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะๆแล้วนะฮะ สามารถจะ ทานร่างกายท่านได้ให้สัตว์กินได้เลยนะ
ครับ เหมือนปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข
ถู
อยากให้คนอื่นมีความสุขนะ
ก มันค่อยๆทำมาตุ
ครับ
มันไม่ใช่ทำวันเดียว ปีเดียว มันไม่ใช่ทำชาติเดียว
ครับ
มันต้องทำจนกว่าจะรู้นั่นแหละท่านบอก
อืม
เหมือนข้าให้เองสวดมนต์เนี่ยเองก็อย่าหยุด
ครับ
ถ้าไม่รู้ก็อย่าหยุดสวดจนตายนั่นแหละท่านบอก
การที่เราอยากจะให้ผู้อื่นมีความสุขได้เนี่ยหลวงตาเราต้องมีความสุขด้วยตัวเอง
เราก็ต้องมี ถูกต้องเลยถูก
ก่อนนะครับ ไม่ใช่จะ <chuckles>
คนเห็นเรามีความสุขนะเขาก็สุขไหมล่ะ
ครับ อืม
เขาก็สุขไงสุขกับเราเลย
ครับ
เขาเห็นคน ไม่ได้เรื่องอะไรราวเนี่ยลองมองปั๊บเนี่ย เขารู้สึกยังไงอ่ะ
ครับ
ผู้ต้องห้ามอ่ะ
ต้องห้ามนะ
ใช่ห้ามทุกอย่างเลย ในเห็นเยอะเลย
ครับ
ในวัดนี่ก็เยอะ ในสาขาก็เยอะมีทั้งพระมีทั้งชี ห้ามไปหมดเลย ห้ามตัวเองนะ
ห้ามในที่นี้หมายถึงว่า
เราก็ห้ามมาห้ามกินอันนี้ห้ามไปนี่ห้ามโน่นนี่ เข้าใจไหมตุ
อื
คือห้ามตัวเองอ่ะ
มครับ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าชวนไปแล้วต้องได้อย่างนี้อย่างนี้นะก็ห้ามแล้วไง
<chuckles> คือหมายถึงว่ามีข้อแม้หรือมีกฎข้อบังคับให้ตัวเองเยอะเลยครับ
ถูกต้องเลยคือตัวห้ามตัวเองนะ ถ้าบอกเอ้ยไปได้กินได้นอนได้
อืม
ดูแบบง่ายๆอ่ะ
อยู่แบบง่ายๆแต่ต้องกินอันนี้อันนี้นะอันนี้นะ
ใช่
<chuckles>
<laughs> ได้
<chuckles> มันเลยไม่เบาใช่ไหมหลวงตามันเลยไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ไม่เบาฮะ มันมีคลื่
ตัดนะ
นที่ตัดรอนนะ
มันเหมือนมันขัดขัดขัดเงี้ยไหมครับ
ถูก
อ๋อ
ใช่
<chuckles>
ถ้าคนสวดไปนานๆเขาจะรู้เอ๊ะคลื่นเนี่ยมันยังรบกวนอยู่นะจะทำไงให้มันทะลุทะลวงตรงเนี้ย
มัน ครับ อื
ประมาณนี้แหละ
ม
พอมันไปถึงแล้วเนาะอ๋อ เส้นผมบางภูเขาว่างั้น <laughs> หญ้าปากคอก
ครับ บางอย่าง บางอย่างที่ ตัวเราเองเข้าใจว่ามันคือสิ่งที่ใช่คือสิ่งที่ถูก
ไม่ใช่
แต่มันไม่ใช่
บางทีมันไม่ใช่เพราะเรายังไม่ถึง
อืม ครับ
เราไปตอนนี้เห็นน้ำบอกเนี่ยน้ำนี่โอ้โห ใสสะอาด เป็นบ่อเล็กๆไปอีกหน่อยเอาเป็นกว้างเนี่ยไปอีกหน่อยยาวเลย
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้